สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำกุ้งมะนาวกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ
เราต้องมีกุ้งสดค่ะ ต้นหอม แครอท ผักกาด ผักชี รากผักชี มะนาว หัวหอมใหญ่ กระเทียม และพริกค่ะ
ปรุงมีดังนี้ค่ะ มีน้ำตาลแล้วก็
ที่ใช้มีดังนี้นะคะ โคก สาก มีด แล้วก็เขียงค่ะ เราจะมาปอกกุ้งกันค่ะ
นะคะผ่าหลังกุ้งค่ะ แล้วก็เอา
ขี้ออก
ขี้ออกค่ะ
ตอนนี้เราก็จะลวกกุ้งนะคะ โดยใส่ลงไปในน้ำที่มันเดือดแล้วนะคะ
ไฟดมหล่น
ค่ะแล้วกุ้งก็จะเดือดขึ้นมาขนาดนี้เลยนะคะ
สุกสุก ตอนนี้นะคะ เราก็ลวกกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตำน้ำจิ้มกันค่ะ เราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ กระเทียม แล้วก็รากผักชีค่ะ ตับตับตับ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาค่ะลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ ใส่มะนาวค่ะ ครึ่งลูกนะคะ ตับตับตับ ตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันค่ะ ตับตับ
นี่ก็ถึงเวลาชิมแล้วนะคะ เชิญชิมได้เลยค่ะ ชิมสิ
ไอจุนจิ้มนะเดี๋ยวกูป้อน
แล้วก็ทำหน้าอร่อยมาก
ไม่เอา เดี๋ยวกูป้อนมึงดีกว่า ต้องกินกับผักนะคะ
กินเถอะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูชิมเองมา
มีน้ำจิ้ม ต้องเอาที่มันมีน้ำจิ้มหน่อย
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ หันมาทานผักนะคะ เพราะว่าผักนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราค่ะ ค่ะ
ค่ะ